โอ้ สวัสดีครับผมตั้มวรวิชนะครับผมวันนี้นะฮะผมเรามาถ่าย vlog กันในโรงเรียนเย่นี่นะฮะโรงเรียนผม ซึ่งวันนี้ประเด็นหลักคลิปนี้ฮะก็ คือวันนี้ผมเพื่อนผมเนี่ยได้ ไปออกรายการหนึ่ง จากช่องวันนะฮะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายทำที่นี่ที่โรงเรียนผมนะฮะเอาง่ายคือที่ผมมาเป็นเพื่อนวันนี้เพราะว่าผมจะได้ประสบการณ์จากการทำรายการแบบนี้ด้วยนะฮะคือผมชอบด้านแบบนี้มากชอบด้านพวกถ่ายภาพถ่ายวิดีโอถ่ายทำรายการอะไรพวกนี้นะฮะ โอเคตอนนี้ก็รอเพื่อนเจอตรงนี้นะครับผมโอเครับ เฮ้ย เหมือนจะเห็นว่ะเห็นมาแล้วเห็นไป
ภาพสุดท้ายใช่ไหมสวัสดี
สวัสดีครับ
ข้าพเจ้าก็คือเรียนคอมแต่ว่าไม่ได้เรียนที่ห้อง
ครับผม
อะไร
ตึกใหม่เหรอ
ตึกใหม่ครับตึกใหม่
เปิดใช้ยังอ่ะ เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วครับโอ้ดูสภาพ ดูสภาพเหมือนจะไม่พร้อมใช้แต่เปิดแล้วครับเปิดแล้ว ไปเลยผู้นำอ่ะ เอาแล้ว เพื่อนผมจะดังแล้วฮะ อย่างงี้มันต้องเพื่อนผมดังครับเพื่อนผมดัง ดังกว่ากูอีกนะจริงๆ ดูครับเขาจ้างทีมงานช่องวันได้ครับผมโคตรเท่สคริปต์อะครับ
พี่จดชื่อครูกับชื่อน้องเขาไปทำ
จดชื่อผมด้วยไหมครับ
นี่กล้องเรียนเหรอหรือว่ากล้องเราเอง
กล้องเราเอง
อันนี้กล้องผมเอง
เฮ้ยดูดิเด็กที่มันมีตังค์วะ
จริงๆมีตากล้องที่โรงเรียนนี้ประมาณเกือบ10 คนนะฮะ
เราไปเป็นชมรมกันอย่างเงี้ยเหรอ
จริงโรงเรียนมันก็มีชมรมอยู่แล้ว
อ๋อแต่ถ่ายกันเองถ่ายวิดีโอเห
ใช่
ใช่
รอหรือว่า
ก็แล้วแต่
เออดีว่ะมีอุปกรณ์กันพร้อมดีว่ะ
คน เรียนเข้ากันไหม
ไปครับ
ไปดิ แล้วกูชุดนักเรียนด้วยโคตรเด่น อะไร นี่ถ่ายผมหน่อยสิ หน่อยถ่ายผมหน่อยถ่ายผมหน่อยถ่ายผมหน่อย เฮอออกทีวีอะครับท่านผู้ชมอะออก YouTube มันไม่ดังพอ อยากออกทีวีอะครับ โอ้ไปซะเลย ยังไม่ได้ออกทีวียังไม่ได้ออกกล้องเลย กูไปซะเลย อะไร อุตส่าห์เนียนเข้าไปแล้วกูได้อะไร ครับผมตอนนี้นะฮะเรากำลังจะขึ้นห้อง ผู้อำนวยผู้ นะครับผมตอนนี้นะฮะเรากำลังขึ้นห้องผู้อำนวยการนะครับผม เพื่อ แล้วไปขอเขาว่าจะมีช่องวันเขามาถ่าย
เก่งเลยเก่งเลยเนี่ยเก่งเลยเนี่ย
ชอบใส่ดีชัดเจนดี
เก่งเลย
โอเคขอบคุณผอมากครับ
นะครับสวัสดีครับผมต้องขออนุญาตนะขออนุญาต
ครับ ไม่เป็นไรครับผอ
โอเคโอเค อ๋อสวัสดีเก่งเก่งไปเลยครับเออ
ครับ โหคนดังนะคนดัง
พอใช่ไหมห้องตั้งมา
ผมนี่
เออชื่ออะไร
ผมตั้มวรวิชฮะ
ชื่อตั้มชื่อช่องตั้มวรวิชเลยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู
เออเปิดให้ดูดิ
นี่ครับ
อ๋อนี่เขาโชว์ช่องของเขาอยู่เหรอ
นี่ช่องผมครับช่องผม
เอ๊ตั้มวรวิชออกไปเที่ยวไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำช่องของตัวเองเออ อ่ะโอเค
พี่เขานั่งด้วยเขาหลัง
ไปเดี๋ยวเกมมาถ่ายรายการต่อเดี๋ยวกลับแล้ว
ไม่ เปิดบ้านเห็นหน้ามึงเหรอ
เกมปิดคลิปให้หน่อยดิโอเคปิดประตูให้จบ โอเคผมซึ่งคลิปที่ให้ดูไปถ่ายไปเมื่อกี้นะผมก็คือคนเขามาจากช่องวันนะฮะเขามาถ่ายรายการแคนช่วยได้นะครับผมซึ่ง
หันหน้าไปกูจะพูดกูเขินหันหน้าไป
พี่เขาชื่อแคนนะฮะ แคน
หลับไป
อติรุจกิติพัฒนานะครับ
หลับไปก่อนมึงเอาหรอ
ซึ่งพี่เขาเนี่ยเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวประจำช่องวันนะครับผมน่าจะรู้กันอยู่นะเพราะเขาดังในช่องวันอยู่ <laughs> ซึ่งพี่เขาก็ทำรายการนี้ด้วยนะฮะแคนช่วยได้นะครับผมเขาเนี่ยเขาจะช่วยเหลือผู้ที่ลำบากคนพิการคนป่วยเป็นโรคแล้วก็คนที่ไม่มีบ้านคนยากจนโอเคผมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนผมด้วยนะฮะนี่ครับผมเพื่อนผมนะนี่
เฮ้ยไอออม ถามออมดิมันนั่นน่ะ ออม ขอ เดี๋ยวเอา มึงก็จะถ่ายว่ายังไงดีอะชื่อเล่นชื่อเกม
ออกช่องโคตรดังมึงดูนะช่องสามช่องวันเลยนะเว้ย
เออ เออ
กูไม่เคยได้ออกช่องนั้นเลยอ่ะมึงทำได้ไงมึงทำได้ไง
เออ ก็คือส่งเรื่องราวไปทาง inbox ใช่ ก็ให้รับคัดเลือก
ได้รับคัดเลือกไม่ต้องมึงเป็นยังไงแบบเป็นคน
กูจน
แล้วมึงไปขอเรื่องเขาแบบเข้าไปในแฟนเพจแคนช่วยได้ปะ
เออนั่นแหละ
แล้วมึงไปส่งเรื่องแบบว่าผมจนมากเลยครับผมไม่มีตังค์จะกินแล้วผมต้องนอนที่บ้านทุกวันผมต้องนอนนอกบ้านทุกวัน <laughs> อ่ะเล่า
เออเกินไป เกินไปเกิน อย่างงี้
ว่ามีที่ไปที่มายังไงถึงมึงได้ออกรายการมึงไปขอในแฟนเพจเขาใช่ไหม
เออ ใช
ว่าผมนู่นจนนู่นจนนี่
่
ใช่ไหมแล้วเขาก็ตอบรับใช่ปะ ตอบรับได้ไงวะ <laughs> ตอบรับได้ไงวะมึงน่าจะแบบปล่อยเลยมันก็ลบข้อความทิ้ง <laughs> ใครที่อยากไปดูนะฮะก็ ลิงก์ข้างล่างนะนี่ก็อาจจะกลายเป็นคนดังแล้วออกช่องวันนะครับผมต้องขอถ่ายรูปไว้ก่อนเผื่อแม่งดังแล้วมึงหยิ่ง
โอ้
<laughs> ไว้เจอในคลิปต่อไปนะถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฮะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นั่นแหละก็ประมาณนั้นฮะ โอเคไว้เจอคลิปต่อไปครับผมวันนี้บ๊ายบายเจอกัน
<laughs> บ๊ายบาย